สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ตำหมูยอจ้ะนัวๆเผ็ดๆนะพี่น้องจ้ะพระเอกมิวสิก request มาเพิ่นไปซื้อหมูยอมาอยู่เซเว่นพี่น้องสองอันใช่ไหมเขาเรียกว่าสองอะไรสองห่อ
ใช่ จะใส่สองอันเลยเหรอ่ะ
เออใส่หมดเลย
โอ้โห ไม่เปลืองมืออื่นเลย
พอแล้วก็แก้มด้วยอ่ากระเทียมโทนดองน้ำผึ้งเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีผักขาแล้วก็อัลฟัลฟ่าแตงกวานะจ๊ะมาจ้ะมามาแซ่บๆนัวๆเด้อพี่น้องเด้อเอาก่อนเราสิไปแซ่บกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับใครที่อยากจะลองชิมน้ำปลาร้าแล้วก็กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะโปรโมชั่นนะคะพี่น้องจ๋านี่ปลาร้าแล้วก็กระเทียมโทนเล็กนะคะหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ สำหรับใครที่บอกว่า เล็กไม่พอเอาใหญ่นะคะพี่น้องจ๋านี่ กระปุกใหญ่นะคะพี่น้องจ๋าก็จะสามร้อยสิบบาทนะคะพี่น้องจ๋าหรือนี่พี่น้องเอาไปเลยจ้ะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งกระปุกใหญ่แล้วก็กระเทียมโทนดองสามรสนะคะโปรโมชั่นพิเศษสี่ร้อยบาทนะคะโปรโมชั่นทั้งหมดนี้นะคะ โอนเงินเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อถึงจัดส่งฟรีนะคะมาจ้ะมาแซ่บๆนัวๆน้ำกันเอาลุย
ซอยซอย
แม่ อันพี่น้องเพิ่นแนะนำให้ขายก่อนกินพี่น้อง
ก็อยากชิมน้ำมันหน่อยดิ อืมเหมือนนี้
ค่อยตำเยอะมากเลยนะค่อยบอกเลย กินหมด อืม
ต่างกันเยอะนะซื้อที่ไหนเนี่ย เนี่ยยุ่มเนี่ยน่าจะกล่องหนึ่งใช่ไหม
ฮะ
เออสี่ห้าบาท ก็เจอสามยุ่มก็เอาหมดเลย
อันพี่น้องที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นว่าอยู่ต่างประเทศหลายหลายแม่นอยู่จ้ะ
อืม มันมันปลูก ปลูกพื้นที่เย็นๆอ่ะ
อืม
อืม
ผักขายอีแม่เพิ่น หอมหอม อืม อืม กระเทียมโทน เข้ากันกับตำบักหุ่งมาก มันเฮ็ดให้เวลาเรากินอ่ะ แซ่บขึ้นพี่น้องตัดเลี่ยนตัดคาวได้ดีนะคะ เส้นอยู่ข้างใต้ป้า
นั่นแหละ
ป้าต้องล้วงเส้นขึ้นอย่างเงี้ยอืม อืม แม่ผัดแตก อืม วันนี้สารคามฝนตกพี่น้อง ตกแรงอยู่นะ พ่อซุ่มอยู่พี่น้อง
พยากรณ์แม่นอยู่
อืม
ตามเวลาเป๊ะเลย
อืม อือหือ เฮ้ย
กินมากิน
อืม หมูยอเนี่ยรสพริกไทยใช่ไหมเนี่ย
อืม
อืม โอ้ แซ่บอีหลี ไปสิได้พี่น้องเด้อ เขากันมาเลย ป้าไม่ชอบกินชะอมเหรอ
อืม
อร่อยนะ
ที่บ้านก็มีนะที่ใต้อะแต่ว่าไม่กิน กินสตอเลย เพราะว่า <laughs>
มันรสชาติคนละแบบอ้วน
พี่น้องที่ใต้เป็นปื้มมันก็ไม่รู้ ดูแลตัวเองกันดีๆนะ โควิดเต็มหมด โควิดเยอะ
โควิดแบบว่าพี่น้อง
เออ
เศรษฐกิจแบบว่า
รัฐบาลก็หายที่การแรง
จูงมือไปด้วยกันพี่น้องไม่บอกเรื่องการเมือง
อืม
เดี๋ยวกินข้าวที่แซ่บเกินเหตุเขาเห็นไหนที่เข้าไปกินเนาะพี่น้องเนาะเครียดมากแล้วกับการทำงานกินได้แซ่บๆผ่อนคลาย
อีหยังวะ
ไหน
มาพริก
กับเมืองกิบเกาหลีกินพี่น้องอยากมากมากพี่น้องแล้วก็ดูเด็กๆวัยรุ่นเต้นอยู่ใน ติ๊กต็อก กับเมืองไม่แย่นั่นพี่น้องไม่แย่เราเป็นคนจีนเกาหลีป่ะขอตื้อดื้อข่อยลุกขึ้นเต้นน้ำเปิ้นพี่น้องเอ้ยจำพ่อหนาท้องบนรถเก่งไปหมดทุกสัดส่วนพี่น้องโอ้ยบ่ไหวบ่ไหวเด็กนั่นเพิ่นละปวดอีดีอืมเจ้าต้องกินเยอะให้สมกับที่ค่อยทำให้เจ้ากินเจ้าซื้อมาสองค่อยฟาดใส่สองเลยจ้ะกลัวปลาไม่อิ่ม อืม อืมเนี่ย พี่เต็มด้วย อืม เต็มกรอบดีเนาะ
อืม เม็ดใหญ่
มันก็จะเป็นแบบนี้นะพี่น้องนะ
เนี่ยเม็ดเล็ก
อืมอันนี้ดองน้ำผึ้งนะคะ เม็ดน้อยเม็ดใหญ่ มีสามใส่พี่น้อง นะจ๊ะ ค้าๆกันไปนะคะพี่น้อง แบบนี้ดองน้ำผึ้ง แต่ผู้ใดที่แบบว่าเป็นความเอ่อเป็นเบาหวานเนาะป้าเนาะ เป็นเบาหวานควบคุมน้ำตาลนะคะแนะนำเลยพี่น้องเด้อ ให้กินดองสามรสนะคะดองสามรสเนี่ยจะ จะอาจจะกลิ่นแรงนะคะแล้วก็มีความเป็นกระเทียม รสกระเทียมมากนะคะมากเป็นพิเศษกว่าดองน้ำผึ้งเด้อพี่น้องเด้อ กรอบ แซ่บเพื่อกันจ้ะสายแบบว่าเขาเรียกว่าสายแบบสายโหดสายดิบๆนะพี่น้องจ้ะใครเออกระเทียมเลยแต่ว่าไม่ใช่กระเทียมสดนะคะเป็นกระเทียมแบบมันดองสามรสนะคะพี่น้องจ้ะ
กระเทียมเลย
ดองสามรสคือจะไม่มีน้ำผึ้งนะคะแซ่บเพื่อกันจ้ะ ผู้ชายอ่ะส่วนใหญ่จะชอบกินดองสามรส กินกับลาบกับก้อยเนาะ
เรามารู้จักไอ้นี่กินกันนี่ไอ้นี่ได้ไงวะเนี่ยเอาฟันฟ้าเนี่ย
อืม มาจากคลิปของ สาวอุดรคนไกลบ้านพี่น้อง ตอนที่หลานท่านได้เฮ็ดคลิปอ่ะ หลานเมืองสาวอุดรคนไกลบ้านพี่น้อง คุณโรสอะค่ะ เพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่นกะซื้ออันนี้มากินล่ะพี่น้องอยู่ต่างประเทศเพิ่นอยู่อเมริกาเฮาก็บ่รู้ดอกมันคือหยัง เห็นเพิ่นกินดูบัดนี้นี่เนี่ย แล้วก็แล้วมันก็เริ่มมาบูมบูมดังๆ คนก็เริ่มนิยมกินนำคือคนที่ทำเขาทำคลิปแบบพี่น้องเขาก็อะไรที่มันเป็นกระแสหรือว่าอะไรที่มันแปลกมันใหม่แล้วมันน่าลองอ่ะนั่นแหละพี่น้องเขาก็ลองเอามากินเมืองถามว่ารสชาติอร่อยไหมก็อร่อยอยู่นะ มันก็คือก็คือถั่วงอกเขาเนี่ยพี่น้องรสชาติคล้ายๆกับถั่วงอกนะคะ เพียงว่าอันนี้มันมันเป็นเป็นฝอยๆอันน้อยๆนะพี่น้อง
ต้นเล็ก
เออคนว่าอันอันฟันฟ้าสักอย่างนี่แหละพี่น้องนะ ราคาก็สี่สิบห้าบาทต่อแพ็คแพ็คหนึ่งก็ได้ซ้ำทีทีทีเออคลิปในคลิปนี้แหละพี่น้องจ้า
เนี่ยแค่เนี้ยแพ็คหนึ่งอะ <laughs> กำมือกำหนึ่ง
ถามว่าซื้อมาจากไหนก็แมคโครอ่าเดอะมอลล์เซ็นทรัลนะคะ แต่ว่าในแมคโครเนี่ยบ่บ่แน่ใจว่าจะมีทุกสาขาไหมนะคะ มันน่าจะมีเฉพาะบางสาขาเนาะอ่า แล้วก็ยังสารคามนี่นะ ก็ไม่ได้มีทุกวันนะคะพี่น้องนั่นล่ะก็ลองหาเมืองเอาพี่น้องแต่ว่าอยู่กรุงเทพแบบมีแน่นอนจ้ะกรุงเทพแบบมีแน่นอนโดยเฉพาะที่เดอะมอลล์กับเซ็นทรัลมีแน่นอนจ้ะตอนแรกดีจังสิคนไทยเนี่ยเฮาเริ่มมามากินเนี่ยย้อนจากดูคลิปของยายนีนะคะยายนี
อันนี้กินเลดี้
เออยายยายนีแกจะเป็นคนแบบว่าพาอันอันยายเพิ่นมันเป็นคนมากินผักนะพี่น้องล่ะกะเมืองคลิปเพิ่นคือกันเพิ่นกินผักแล้วก็เพิ่นเป็นช่วงแรกที่ที่ทำให้ทุกคนรู้จักแรดิชนะคะนั่นแหละก็เอามาขายส่วนแรดิชอะลูกแดงๆไม่พี่น้องลูกแดงน่ะก็มีขายอยู่ที่แมคโครโลตัสแล้วก็เดอะมอลล์เซ็นทรัลนะเออโลตัสนี่มีบางสาขาเด้อมีเขาเรียกว่าช็อปอะไรนะ
เยอะ พรีเมียม
อืมช็อปพรีเมียมพี่น้องอะไรล่ะราคาแพ็คหน่อยก็สี่สิบห้าบาทสามสิบห้าบาทประมาณนี้แหละถ้าจำบ่ผิดนะแต่ว่าถ้าเป็นกิโลกะจำบ่ได้นะบ่แพงดอกพี่น้องเดี๋ยวนี้แล้วดินด้วยแดงๆมันก็คือจังรสชาติก็คือจังหัวไชเท้า
อืม
แต่ว่าจะเบากว่าหัวไชเท้าบ้านเราถามว่าแซ่บบ่ธรรมดาจ้ะธรรมดาแต่ว่ามันกรอบซื้อมาใหม่ๆเนื้อมันจะแน่นมันจะกรอบ ป้าด ก่อนเมื่อไรที่วัน กินเก่งกันนะเนี่ยเราอ่ะ โอ้ โอ้
เออเขาก็จะทำข้าวผัดปูอยู่
อืม คือหนูปูว่าอะไรอยู่
ไม่เป็นไรวะ
ก็ยังไง พ่อคิดอ่ะไปเห็นเหมือนเดิม หายจักเที่ยวนึง
เออนิดเดียว พอดีก็ไปดูคลิปมา
มือมือไม่เห็นยังไงพี่น้องเมืองคลิปกินเลยอยากกินน้ำเขาเมื่อไปทุกอย่าง
ก็ไปวนอยู่กับกระทะในห้องครัว
คือมีกินโดนแน่เพราะว่ามันหลาย อันนี้อิ่มอยู่
<laughs> ต้นแบบมอส
อืม สมัยตะกี้อ่ะ ตอนหลายเฮ็ดคลิปใหม่ๆพี่น้อง โลกว่าสองกิโล กินผู้เดียวนี่ หมดอาลาดได้พี่น้องแต่ว่าพ่อทำคลิปพอผ่านไปปีกว่าๆเขาปีที่สอง มันเริ่มกินเป็นแบบ <laughs> เนาะเป็นแบบกิโลไม่ค่อยได้นะพี่น้องนะ บ่เข้าใจคือกันต้องเลยต้องเอาพระเอกมิวสิกมานั่นกับหลานมากินน้ำพี่น้อง กินแบบเป็นกิโลคือเก่าบ่ได้บ่รู้ว่าเป็นเพราะหยัง อืม สดดูดิอร่อยนะ ขอสดแต่น้ำบุก โอ้ มะเขือเทศเนี่ย ใส่ตามเอาน้ำมันพี่น้อง น้ำมะเขือเทศมันจะออกหวานเปรี้ยวๆ แต่บ่กินมันเด้ บ่กินนวลมัน มันเลี่ย ชะอมเต็มปากเลย
กินหมดได้ไงเนี่ย
อร่อย
ถาดเบลเลอร์
อืม
คอยแงะแต่หมูยอกินเนี่ย เยอะโพด
เป็นปากเขาอยู่ อืม เอาน้ำมากินบ้างดิ โอ้ย มีแห้งยาวๆอยู่ มันเผ็ดไม่แรงเนาะ แต่มันเผ็ดแบบว่า
เป็นร้อนๆ
เออค่อยๆเผ็ดไปพี่น้อง
พอท้ายๆมันจะเริ่มเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
เออ จะมากินผักคะจะเอาผักคะเขาไปเห็น
โอ้เบาๆก็ก็กินไปแล้วเมื่อกี้
เป็นไง
มันก็นั่นแหละขมๆ
เออคุ้มหม่องไหนแซ่บ อืม อ๋อพี่น้อง อิ่มแห้งเหรอ มันต้องซดปะบอกเลย โอ้ยน้องบัวมันมองเขาซด
กินอย่างเก่งจืด
มันนัวเนาะ อร่อย ยกให้กับฝีมือของตำพี่น้อง แซ่บถูกปากเขาเนาะ เวลาตำต้องตำถูกใจตัวเองมันถึงจะอร่อย นะพี่น้องนะเอาก็ให้จากกันไปฝากโปรโมชั่นนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองกินน้ำปลาร้าอิหล่าพากินแล้วก็กระเทียมโทนนะคะกระปุกเล็กนะคะพี่น้องจ๋าแบบนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ แล้วก็ ปุกหน่อยบ่พ่อ มันไม่อิ่มมันไม่สะใจเอาปุกใหญ่ไปจ้ะนี่ สามร้อยสิบ บาทนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งแล้วก็กระเทียมโทนสามรสนะคะพี่น้องจ๋าโปรโมชั่นพิเศษสี่ร้อยบาทนะคะโปรโมชั่นทั้งหมดที่พูดมานะคะส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะปลายทางก็จะมีค่าจัดส่งตามอัตราขนส่งนะคะพี่น้องจ๋าผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า